โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น 2024 รอบ 32 คน วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 10:50 น.คู่ที่ 3 คอร์ต 3 ประเภทหญิงเดี่ยว แครอทพรพิชาเชยกีวงมือ 42 ของโลก พบกับมิเชลลีมือ 33 ของโลกจากแคนาดา เวลา 12:20 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 1 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 8 ของโลก พบกับโลเคนยิวมือ 12 ของโลกจากสิงคโปร์ เวลา 12:30 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 3 ประเภทคู่ผสมคู่จากไทย บาสเดชาพล พลนุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ 6 ของโลก พบกับเอ็มสุภักจอมเกาะกับเฟรมสุพิชราเพลสามพานคู่มือ 21 ของโลก เวลา 13:10 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวและดาประจงใจคู่มือ 10 ของโลก พบกับอภิยานีลาฮายูกับซิติฟาเดียซิวารามาดันติคู่มือ 9 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 14:50 น.คู่ที่ 8 คอร์ต 2 ประเภทชายเดี่ยว กันทพลหวังเจริญมือ 51 ของโลก พบกับชิโกออร่าดาวีวาโดโยมือ 29 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 15 นาฬิกาคู่ที่ 8 คอร์ต 3 ประเภทหญิงเดี่ยวคู่จากไทย เมย์ศุภนิดาเกตทองมือ 13 ของโลก พบกับหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ 20 ของโลก เวลา 15:40 น.คู่ที่ 9 คอร์ต 2 ประเภทหญิงคู่ มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์กับแอนฟิลสุกิตาสุวัชชัยคู่มือ 219 ของโลก พบกับหลี่ยี่จิงกับหลัวซูหมินคู่มือ 22 ของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสดสปอร์ตทีวี